ใต้เงาปืน บทพากย์และเสียงภาษาไทย โดยลุงมนัสป้าเทพป้าแตงและป้าสุ เอ่อหนูมาทางนี้หน่อย
ยังไม่ได้หรอกค่ะ เรไรกำลังบริการลูกค้าคนนี้อยู่ค่ะ
ใช่แล้ว โอ้ย
อุ๊ย
จับมือ
คนอย่างไอ้ช่วงสีคิ้วไม่เคยกลัวใคร
รู้จักไหมนี่แทนท่าม่วง
ไม่ต้องบอกชื่อก็ได้ชกเล
อ๋ออ๋อ
ย
ได้เลย
อุ้ยซ่านะโอ้ย
อย่าค่ะ
อย่าเพิ่งจับถอยไปก่อน หลบโอ้ยโอ้ย
หยุด ทำไมหยุดฉันยิงจริงๆอ๋อชื่อแสงเทียนหรือครับ
เรียวไป
โอ้ย
ที่ไม่อยากให้น้องสนใจไอ้แทนท่าม่วงเพราะว่าพี่นี่ยังไม่ค่อยไว้ใจมันอยู่ไหน ไม่ใช่ไอ้แทนนี่ อยู่ไหนอะไรขนุน ไอ้แทน ไม่ใช่อีก
หาใครอ่ะ
มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกคุณนะ คือวันนี้มันว่างๆก็มาเดินเล่นดูอะไรเรื่อยเปื่อย เพื่อจะได้คลายเหงาบ้าง
สั่งคำช่วยแก้เหงาให้มันหน่อย
โอ้ย
โอ้ย เป็นยังไง เหงามากเหรอ
แค่นี้ยังไม่คลายเหงาหรอก หนักเหมือนกันนะ
โอ้ยทำไมอยากโดนหนักกว่านี้
อันนี้เหรอ
ก็ไปให้พ้นซะโอ้อ้าว
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยที่เผลอ
อุ้ยหนักแต่ก็ยังไม่หนักเท่าหมัดของไอ้ช่วงสีคิ้ว
โอ้ ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาเดี๋ยวจะลุก
โอ้
ทีบ
ยโอ้
เป็นยังไงลูกทีบ
โอ้ย
เดี๋ยวมอบรางวัลแป๊บหนึ่ง
อะไร
หลับไปแล้วเห็นไหม ซิมือช่วงสีคิ้วหรือยัง
เออโอ้
อุ้ยจะลูกถีบ
โอ้ยโอ้ย
เส้นกระตุก ทานโทษไปก่อนนะครับ
เอาไว้พวกเอามันเฮ้ยไม่ต้อง ปล่อยมันไป
โอ้โอ้
คุณ
ใครลูก
ใจมันกล้าดิก็ชักจะชอบมันแล้วโอ้ยโอ้ย
เป็นไงบ้างพี่เที่ยว
จุบหอยเลยอุ้ยไอ้หมีมึงก็ไม่รีบมาช่วยกูอุ้ย
อะไรนะมาหาพี่เกรียงไกร ไม่รู้เหรอว่าเขาตายไปตั้งนานแล้ว
ทราบข่าวแต่เพียงว่าท่านกลับมาอยู่ที่เมืองกาญแล้วก็ขาดการติดต่อกับกองทัพบกก็เลยมาหาข่าวครับ
ข่าวอะไร
เกี่ยวกับอาวุธชนิดใหม่ครับที่เป็นสูตรลับเผื่อคุณน้าจะทราบบ้าง
แม้นะจะเป็นเมียของพันเอกเกรียงไกรแต่ถ้าเรื่องเกี่ยวกับราชการ ท่านก็ไม่เคยบอกอะไร น้าคงบอกอะไรคุณไม่ได้หรอก
แล้วที่เมืองกาญนี่ท่านสนิทกับใครครับ ผมหมายถึงว่าที่ตายแทนกันได้นะครับ
ก็เห็นจะมีแต่จ่าแม่นมโนรมคุณลองไปถามเขาดูสิคะ
อ๋อครับ ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ข้อมูลลับกลับไป ขอบคุณนะครับคุณน้า
จ้า ช่วงเดี๋ยวเล่นละครหน่อย
จะเริ่มแล้วนะ นี่ไงเสียไม่เอาออก
อย่าอย่าถอดนะเดี๋ยวมันเสียนายไปแค่ลูกมือจะรู้ได้ยังไง
เฮ้ยไอ้แทนดูถูกอย่างโดนเหรอ
เก่งเหรอเก่งเหรอ
มาอ๋ออุ้ยเออสิวะนี่ไง
อ้าวเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยโทษทีจ้ะอุ้ยไม่ได้เจตนาไหนไหนมีแผลไหมไม่เห็นมีนี่
ไม่เห็น มันพลั้งไป ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยนะ อ๋ออ๋อ แสงเทียน
มาทำไมที่นี่คะ
อ๋อผมไม่เห็นคุณอยู่ที่บ้านก็เลยเดาว่าคงจะมาทำบาปไหนดูสิ
บาปเบิบอะไรอ่ะฉันตกไปกินนะ หลวงพ่อที่วัดบอกว่าปลาเป็นอาหารของคน
แต่ยังไงผู้หญิงสวยๆอย่างคุณผมว่าไม่ควรจะมานั่งตกปลาแบบนี้หรอก
ก็ไม่เห็นเป็นไรคุณไม่ต้องมาห้ามให้ฉันทำ ยังไงฉันก็ไม่เชื่อคุณหรอก
ผมไม่ได้ห้ามคุณทำ แต่ผมช่วยคุณได้ <laughs> อย่าลืมนะครับผมนะแทนท่าม่วง <laughs> เรื่องตกปลาแม่น้ำแม่กลอง <laughs> ไม่อยากจะคุย ผมนะเคยตกปลาชนะเลิศมาแล้ว คุณแสงเทียนให้ผมช่วยตกไหม
ฉันตกของฉันเองได้
น่าให้ผมลองหน่อย หืม
เออเออหืมไอ้แทน
เออเออเออ
แกนี่เผลอไม่ได้แกกำลังจะทำอะไรคุณแสงเทียนวะ
เออเปล่าแล้วแกมาจากไหน
แกไม่ต้องเฉยๆเอาเรื่องคุณแสงเทียนก่อนแกบอกมาตามตรงแกคิดไม่ซื่อกับคุณแสงเทียนใช่ไหม ฉันเห็นแกกำลังจะก้มไปโอบคุณแสงเทียนไม่ไว้ใจไม่ได้เลยมาทบ
เอออยากค่ะคุณช่วง
เอ้ย
อย่ามีเรื่องกัน
ไม่น่าห้ามผม คนเจ้าชู้แบบนี้มันต้องซัดให้หน้าแหก คุณแสงเทียนไม่น่าห้ามผมผมอยากตะบันหน้าไอ้คนที่มันทำเป็นเจ้าชู้กับคุณแสงเทียนของผม
เออคืออย่างนี้เขาไม่ได้เจ้าชู้อะไรก็แค่จะช่วยตกปลา คุณช่วงเข้าใจเขาผิดนะคะ
อ๋อ ถ้าเรื่องตกปลาแล้ว
อืม
ให้ช่วงเอออุ้ย
มันนี่เลย
อ้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยหยุดได้แล้ว
จะมีเรื่องกันไปทำไมก็บอกแล้วว่าเข้าใจผิด
อุ้ย เอ้ย เอาผิดก็ผิดโทษทีนะ
ฉันจะตกปลาต่อคุณช่วงกลับไปก่อน
แต่ว่าแล้วคุณ
แกกลับไปก่อนเถอะ
คือช่วงเออ
ก็คุณแสงเทียนบอกว่าให้กลับไปก่อน
เออแล้วฉันจะไว้ใจกันได้ยังไงล่ะไอ้แทนก็เล่นอยู่กันสองคนเออ
สองคนที่ไหนโน่นไอ้นั่นอีกคนหนึ่ง
เออ อ๋อเอ้ยเออเออสบายใจละ
อือหือ
ต้องเฝ้าดีๆนะ
ทำไม
ไอ้นั่นไม่งั้นจัดหนัก
อุ้ยคุยจัง
อะไรวะ
เออ ทำไมคุณลือถึงต้องให้คนมาเฝ้าคุณด้วย ก็คงจะเป็นห่วงน้องสาว ตอนนี้มีคนแปลกหน้ามาที่นี่กันหลายคน รวมทั้งผมด้วย ใช่ไหมครับ ถึงคุณจะเป็นลูกน้องของพี่ชายฉัน แต่เขาก็ยังไม่ไว้ใจคุณนะ อ๋อ แต่ผมคิดว่าคุณแสงเทียนไว้ใจผมแล้ว คนบ้า <laughs> โรงแรมนี้มีผู้ชายหนุ่มๆบ้างไหม
ก็มีครับแต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่
ฉันอยากจะรู้จัก
เดี๋ยวก็คงจะกลับมาละครับ เรื่อยๆจ๋า
เหล้ากลมแก้วสองนะ <laughs> ยิ้มทักทายงั้นนั่งเลย
นวดนิ้วๆไม่อยากจะคุยวัดหัวชิดสาย
นวดเก่งจริง
นี่นวดแบบพลิกตำราเลยนะครับสุดยอด
เพื่อสัมผัสอันดีครับ ค่ะ
อ่ะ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  ไม่ว่าจะซื้อเองหรือกินฟรี รสชาติก็ไม่เคยเปลี่ยน นวดต่อขอแค้นนะครับ แม่แค้นคุณผู้ยิ่งข้าวม่วงต้องตำราเป็นคนมีบุญหนักสักใหญ่หน้าผากโง่เฮงก็บอกว่าจะสบาย ตกลงแกจะเป็นหมอนวดหรือหมอดูวะก็ทั้งดูและทั้งนวดแหละครับ เห็นไหมครับ
งั้นเอาเป็นว่า หยุดก่อนได้ไหม
ไม่ได้ก็ต้องได้ ไม่ไม่น่าตัดทางทำมาหากิน
จะคุยอะไรกับฉันเหรอคะ รู้ไหมเวลาของฉันเป็นเงินเป็นทองนะและฉันก็จะอยู่ที่นี่ไม่นานแล้วคุณมาทำอะไรที่ท่าม่วงอ่ะ
อ๋อ
ก็หางานทำสิกำลังจะได้แต่ถูกแย่งตัดหน้าไป งานอะไรเหรอคะ ที่คุณว่าถูกแย่งตัดหน้าไปแล้วใครล่ะที่แย่งคุณ ฉันหนีมาจากบ้านโป่งก็เพราะเจอคนแบบเดียวกัน
อ๋อมันชื่อไอ้แทน ก็เจอกันที่ร้านนี้แล้วก็มีเรื่องชกต่อยกัน ฝีมือเราสูสีกัน คือว่าจะคุยแบบนี้นานไหมครับฉันยืนรอจนเมื่อยขา
โถ่ยอันนี้ของหมอ
มันก็ต้องคุยสร้างฟีลลิ่งกันก่อนว่าใจเย็นๆสิ จะเย็นยังไงไหวล่ะครับนวดก็ยังไม่เสร็จแล้วจะเอาที่ไหนกินล่ะครับ
หมอก็ไปหาลูกค้าคนอื่นนวดก่อนสิ
ขอนวดก่อนนี้
หน้าหมอเดี๋ยวค่อยนวดฉันเห็นใจหมออ่ะนวดเลยเดี๋ยวฉันให้ตังค์
ผมว่าแล้วตามตำราโง่เฮงสงบคุณชายทั้งโลก ให้มาอยู่ในอุ้มมือของผู้หญิงคนเดียว
แต่ต้องไม่รวมจ่าแม่นพ่อของฉัน
เอออุ้ย คือว่านางเรไรนี่อยู่สองคนกับพ่อเว้นพ่อมันไว้น้อยนะครับ คือว่าถ้าคุณคิดจะอยู่ประจำที่โรงแรมแห่งนี้ใช่แล้วคุณอยากจะหาเงินแบบสะดวกสบายโดยที่เรไรไม่ว่าอะไร คุณก็ต้องอย่าทำอะไรที่ขัดใจเรไร เอาเรไร ยังไม่ต้องห่วงพ่อเองหรอก
เป็นคำสั่งลับจากนายใหญ่ให้พวกเราลงมือทำอะไรครับ ระเบิดรถไฟที่ขนเสนาธิการทหารแล้วก็อาวุธลับอีกจำนวนมากเพื่อที่จะไปฝึกซ้อมรบแถวแถวไซโยก เจ้านายสั่งให้ลงมือคืนนี้อยู่อิรามานาน เรื่องวางระเบิดรถไฟท่านคุณไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมพาลูกน้องไปเองครับอืม <laughs> ท่านขุนครับสงสัยอีกนิดเดียวนะครับว่ารถไฟจะวิ่งมาคืนนี้แน่หรือครับเอ็งไม่ต้องสงสัยไว้ไอ้นั่นข่าวนี้เจ้านายกรองสุดยอดอ๋องั้นผมจะไปเตรียมตัวแล้วนะครับ ไอ้ปื๊ดเร็ว
อย่า
รถไฟมาโอ้ย
พี่ ต้องมีสมาธิ
เอา เสร็จยัง
เรียบร้อยพี่นัน
เออเออ
ไปกันลากสายมาช่วยกันลากสาย
เอา มา มาเอา
ตามผมมา
มาเร็ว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 
ตามมา ทางนี้
เดี๋ยวผมอยู่ระเบิดเองเออ เอาพี่ปืนเอาไว้ถล่มซ้ำ
เต็มตัวนะพอหัวมาถึงระเบิดระเบิดทันที
เฮ้ยชั่วมันตายแล้ว
งั้นเก็บระเบิด ช่วยกันดึงเลยคอยนะ
ช่วยกันดึง
เอาเฮ้ยเตรียมตัว
ไปช่วย
เอาระเบิด อ้าวเฮ้ยพี่ตำรวจ โอ้ยทำไมมันถึงพลาดได้วะแล้วทำไมตำรวจมันถึงรู้เรื่องได้วะ
โอ้ย
ผมก็ไม่รู้แต่ว่ามันน่าจะมีหนอนบ่อนไส้นะพี่กุลเลอ
ถ้าหมายถึงแทน
เออ
แสงยังไม่เชื่อว่าจะเป็นเขา
แค่สงสัยพี่สังเกตดูหมู่นี้งานเราพลาดหมดยังไงก็ต้องจับตาดูมันหน้าที่นี้เป็นของเองสองคน
ยูโฮ แสงเทียน
มีธุระอะไรถึงขึ้นมา
เปล่าครับคือว่าผมมาหาแสงเทียนเผื่อมีอะไรจะใช้ผม
ที่น้องบอกว่าจะให้งานมันทำเหรอ
ก็เห็นว่าเขาไม่มีอะไรทำนี่คะพี่
ใช่ครับ
งั้นก็มาทำงานที่นี่ได้อยู่ใกล้แทนมันอยู่ได้นะ
ได้ครับ
แล้วอย่าทะเลาะกันอีกนะฉันไม่ชอบ
ครับงั้นช่วงขอกราบลา
ทำไมพี่รับมันทำงาน ก็รู้ว่ามันมีกินเส้นกับไอ้แทนแต่ใช้มันนี่แหละจับตาดูไอ้แทน
จะไปไหนคะ
ไปทำงานครับผมได้งานแล้วที่บ้านขุนลือแล้วก็จะไปพักที่นั่นด้วย
ดีใจด้วยนะถ้าว่างๆจะแวะไปเยี่ยม อยากรู้จักขุนลือค่ะ
ถ้าคุณส่งล่าไปถึงทางโน้น ผมจะแนะนำให้รู้จักขุนลือผมไม่หวงคุณหรอก
ทำไมต้องห่วงด้วยคะ
แหมก็ช่วงรักของช่วงนี้ครับ
รักบ้าน่ะสิ
ไม่อ่ะช่วงรักจริงเชื่อเปล่า
ไม่ช่วงอย่ามาหลอกฉันเลย
เรื่องจริงช่วงไม่ได้หลอกนะสั่งล่าช่วงไปนะ
อืมแสงเทียน
มีอะไร
พี่ขุนลือให้มาตามกลับบ้านมีเรื่องจะปรึกษา
ไปบอกพี่ขุนนะเย็นๆฉันจะไป
โอ้โอ้ไม่ได้หรอกพี่ขุนรออยู่
มีห้องว่างไหมครับ มีค่ะ
ชื่อผมปลิวปากน้ำโพครับ
ผมนวดไหมครับผมเป็นหมอนวดครับ
ผมยังไม่เมื่อย
มาไกลน่าจะเมื่อยนะครับ
เอาเบียร์ขวดหนึ่ง
ไม่อยากจะบ่น
ได้ค่ะ
มาไกลกินแต่เบียร์ไม่ห่วงสุขภาพตัวเองอันนี้ว่านเยิ้ม
มาแล้วค่ะ
กินสาวๆไม่ได้
น้องสาวชื่ออะไรครับ
คุณไม่คิดเลย
เรไรค่ะ
อ๋อ
ทักกันแล้ว
เออ
มาจากปากน้ำโพหรือคะ
อ๋อใช่ครับผมมีธุระที่ท่าม่วงก็เลยแวะมาพักก็เลยได้รู้จักคนสวย
ขอบคุณนะคะที่ชม
เออ
นี่นี่นี่ชอบเลย
หืม ชอบสิ เธอช่างสวยบาดหัวจิตหัวใจ สวยน่าดู
อย่าไปสนใจเลย
อ่ะทำไมล่ะ
ไม่อยากจะบอก
บอกเธอนะ
แต่คือว่าตอนนี้ท้องฉันมันรู้สึกกระอักกระอ่วนก็เลยพูดไม่คล่องคลอ
อ๋อ เรไร
อ๋อ
ขอแก้วใบหนึ่ง
นี่ค่ะ
เรไรพักอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ก็อยู่ที่นี่แหละค่ะ
ประธานโทษ
ฮะ
แก้วนี้ขอยี่สิบแปดเต็มขอจะได้ลื่นๆครับคืนแก้วให้หนู
อ๋อ อ๋อ
โอ้ย นี่นี่จะฟังหรือยัง
จะพูดอะไรก็พูดมา
คือว่าหนูเขากลัว
ฮะกลัวอะไร
เอาก็กลัวผู้ชายนะสิ คนนั้นไง
แล้วทำไมเรไรต้องกลัวล่ะ
คุณก็จีบคนนั้นเขาก็จีบเนี่ยมันนั่งเฝ้าอยู่ทั้งวันคุณอย่าไปบอกเขานะว่าฉันพูดหรืออะไรจะเดือดร้อน
อ๋อไม่บอกหรอก ลุง
หืม
กาแฟแก้วเดียวนี่นั่งเฝ้าเด็กทั้งวันเลยครับ
อะไรของแก
อย่าทำเป็นไก่ ผมรู้นะว่าลุงมาจีบสาวลุงน่ะแก่เป็นพ่อเรไรได้แล้วนะ ยังจะมาจีบเด็กอีก
อ๋อฮะ
รู้หรือเปล่าเรไรมันต้องรุ่นผมจีบ
เฮ้ยนั่นมันลูกสาวฉัน
ฮะ
ฉันน่ะเป็นพ่อเรไร รู้ไว้ด้วยร้านนี้ก็เป็นของฉัน
ผมขอโทษผมไปก่อน
โอ้
ลุง
โบราณซ่อนไว้ว่าอย่าไว้ใจใคร เสร็จโจร
ฮะ โรงแรมที่นี่ดีจังกำลังเหงาเหงาก็มีสาวสวยเข้ามา
อืม อย่ามาทำปากหวาน เรื่องจริง ก็มองแล้วคุณสวยจริงนี่
เรามา
เดี๋ยวก่อนค่ะ
สารวัตร
อ๋อ คุณรู้จักผม ค่ะ คุณวรา มโนธรรม คุณเป็นทหารเรือ
เอ่อ แล้วคุณเป็นใครทำไมถึงได้รู้ภารกิจของพวกเรา
ก็ฝ่ายเดียวกัน
แต่ฉันอยู่หน่วยสืบราชการลับ
รู้ไหมคุณมาช้ากว่ากำหนดมากตอนนี้แทนกับช่วงก็แฝงตัวอยู่ในรังของขุนลือแล้ว
เชื่อว่าอีกไม่นานภารกิจก็จะสิ้นสุด
คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อม ฉันจะรีบไปเอาข่าวจากแทนท่าม่วงช่วงสีคิ้ว แล้วถ้าได้ข่าวยังไง ฉันจะรีบมาบอกคุณที่นี่ไปก่อนนะ ทำไมคนแปลกหน้ามาที่นี่บ่อยจังเลยนะพ่อ
ฮะเออมันอาจจะเกี่ยวกับเ, เรื่องของขุนลือก็ได้นะลูก
หนูก็สงสัยเหมือนกันครับพ่อ พรุ่งนี้ตามแผนนะคะ
โอ้ย
ไปครับผู้พัน
โอ้ย เอาใช้ไฟแล้ว อยู่นี่เอง
โอ้
เอ้ยอย่าเอ้ยอย่าทำฉัน
ตามหาตั้งนานมาแล้วจ้าตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วจ้าตามมาเร็วๆตามมาเร็วๆเร็ว ไอ้ตำรวจ
แยกย้ายกัน
เฮ้ยสู้ตายไหม สวัสดี
เฮ้ย ตำรวจตำรวจหยุดยิงไม่งั้นไอ้นี่ตาย น่าเสียดายนะครับฟิล์มก็หมดลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคุณพี่ประสาทขันทองอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ที่ให้พวกเรายืมฟิล์มม้วนนี้มาฉายทำไฟล์ภาพเก็บไว้เพื่อการอนุรักษ์ และขอขอบคุณทุกท่าน ที่ร่วมชมอดีตจากฟิล์มภาพยนตร์และพบกับผลงานในลำดับต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ